เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างไรนะคะให้ลูกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็จ้ำม่ำ
ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Nurse Kids ด้วยนะคะ กดเลยค่ะ
เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่ลูกตัวเล็กอยากให้ลูกอวบอ้วนจ้ำม่ำเหมือนเด็กที่กินนมผสมทำได้หรือไม่วันนี้นะคะแม่โบจะมาแชร์เทคนิคนะคะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างไรนะคะให้ลูกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็จ้ำม่ำหน้าฟัดนั่นเองค่ะพูดถึงเรื่องน้ำหนักตัวลูกนะคะนับว่าเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจสำหรับเหล่ามนุษย์แม่หลายๆคนนะคะแล้วยิ่งคุณแม่บ้านไหนนะคะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วลูกตัวเล็กนะคะเมื่อไปเทียบกับเด็กที่กินนมผสมนะคะที่เขาตัวโตจ้ำม่ำมากกว่าลูกคุณแม่นะคะคุณแม่ก็จะยิ่งรู้สึกนอยวิตกกังวลนะคะก็จะมาคิดแล้วแหละเอ้ยนมฉันไม่ดีนมฉันสารอาหารไม่เพียงพอหรือเปล่านมน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณแม่นะคะเปลี่ยนความคิดล้มเลิกที่จะให้นมแม่แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นนมผสมแทนซึ่งแม่โบจะบอกว่าอย่าพึ่งนะคะคุณแม่ปัญหาทุกอย่างมีทางออกปัญหาเรื่องของนมแม่แล้วลูกกินนมแม่ตัวเล็กก็ย่อมมีทางออกเช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะแม่โบก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะคะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างไรนะคะให้ลูกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนที่จะมาพูดถึงในเรื่องของกินนมแม่อย่างไรให้น้ำหนักตัวของลูกเพิ่มขึ้นนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่านมแม่นะคะแบ่งแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ2ส่วนในที่นี้ก็หมายถึงเวลาที่คุณแม่บีบนมแม่ออกมาแล้วเอานมแม่นั้นนะคะไปแช่ไว้ในตู้เย็นหรือว่าเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ตามแต่พอทิ้งไว้สักพักนะคะหยิบนมขวดนั้นมาดูนะคะจะสังเกตเห็นว่านมนะคะแยกออกเป็น2ส่วนส่วนด้านล่างนะคะจะมีลักษณะเป็นนมแม่สีค่อนข้างใส แล้วก็ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นลักษณะนมแม่ที่สีค่อนข้างขาวข้นขุ่นนะคะซึ่งในที่นี้เราจะเรียกกันง่ายๆว่านมแม่ส่วนหน้าและนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหน้าและนมแม่ส่วนหลังมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะนี่เป็นนมแม่ของแม่โบนะคะอาจจะมีบางคนถามนะคะว่าเฮ้ยลูกชายแม่โบเนี่ยอายุประมาณ3ปีกว่าแล้วแม่โบยังมีนมแม่อยู่เหรอคะคำตอบก็คือมีนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะบีบนมโชว์ให้กับทุกคนเห็นได้นะคะเนื่องจากว่ามีความเกรงใจคุณสามีนั่นเองนะ
มีความเกรงใจคุณสามีนั่นเองนะ
คะอันนี้ก็คือเป็นนมแม่นะคะที่แม่โบนะคะบีบเก็บไว้ให้กับลูกชายเมื่อคืนนะคะถ้าสังเกตดูนะคะจะเห็นว่านมแม่ของแม่โบนะคะแยกออกเป็น2ชั้นค่ะเห็นไหมคะชั้นล่างนะคะจะมีลักษณะเป็นสีใสๆนะคะอันนี้คือนมแม่ส่วนหน้านะคะแล้วก็ชั้นบนนะคะจะมีลักษณะเป็นสีขาวๆข้นๆนะคะอันนี้คือนมแม่ส่วนหลังนั่นเองค่ะ
นมแม่ส่วนหน้าจะมีลักษณะเป็นสีใส เนื่องจากมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง 80% มีแลคโตสซึ่งแลคโตสนี่เองจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทำให้ทารกขับสารสีเหลืองออกมาจากร่างกายผ่านทางอุจจาระในสัปดาห์แรกหลังคลอดแนะนำให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้าซึ่งจะช่วยขับสารสีเหลืองออกมาจากร่างกายของลูกลดการเกิดภาวะตัวเหลืองหลังคลอดได้นั่นเองค่ะและหากลูกของคุณแม่ท่านไหนมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายท้องผูกหลายวันถึงจะขับถ่ายทีแนะนำบีบนมแม่ส่วนหน้าแยกไว้เมื่อลูกมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายแนะนำเอานมส่วนนี้มาให้ลูกกินจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทำให้ลูกขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะและนมส่วนหน้าจะให้พลังงานจากน้ำตาลแลคโตสจึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ควรป้อนข้าวลูกก่อนอายุ 6 เดือนนั่นเองค่ะและนมส่วนหน้าเองมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 80% จึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ควรป้อนน้ำลูกก่อนอายุ 6 เดือนเช่นเดียวกันค่ะและนอกจากนี้นมส่วนหน้ายังให้วิตามินแร่ธาตุและธาตุเหล็กที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกด้วยค่ะและนมส่วนหน้านี้ยังมีสารภูมิคุ้มกันที่เปรียบเสมือนวัคซีนหยดแรกให้กับลูกน้อยที่ช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของลูกค่ะส่วนจะทราบได้อย่างไรว่าลูกน้อยได้รับนมแม่เพียงแค่ส่วนหน้าเท่านั้นนั่นก็คือพิจารณาจากลักษณะอุจจาระของลูกน้อยค่ะหากเมื่อไหร่ที่ลูกน้อยอุจจาระออกมาเป็นกระปริบกระปลอยมีฟองนั่นก็หมายความว่าลูกน้อยของคุณแม่ได้รับเพียงนมแม่ส่วนหน้าเท่านั้นค่ะนมแม่ส่วนหลังลักษณะของนมแม่ส่วนหลังจะมีลักษณะเป็นสีขาวข้นขุ่นนมจะแยกชั้นเป็นสีขาวชัดเจนหรือเป็นไขมันเมื่อนำไปแช่แข็งจะพบว่าเป็นก้อนดอกดวงขาวๆซึ่งไม่มีความผิดปกติใดๆนะคะสามารถรับประทานได้ตามปกติเลยค่ะนมแม่ส่วนหลังนี้จะมีโปรตีนและไขมันปริมาณมากซึ่งจะช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวของลูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ไขมันจะเป็นไขมันชนิดดีหลากหลายชนิดที่สำคัญก็คือมีคอเลสเตอรอลที่สามารถสร้างเส้นใยสมองของลูกน้อยได้นั่นเองค่ะซึ่งนี่สำคัญมากนะคะไม่มีนมผงชนิดใดสามารถที่จะลอกเลียนแบบแบบนี้ได้ค่ะมีเพียงนมแม่เท่านั้นค่ะและนมแม่ส่วนหลังนี้เองที่เป็นฮีโร่ช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวให้แก่ลูกน้อย และนมแม่ส่วนหลังนี้จะหลั่งออกมาหลังจากที่นมแม่ส่วนหน้าได้ไหลออกมาแล้วสักระยะเวลาหนึ่ง นมส่วนหลังถึงจะค่อยๆไหลตามออกมา นั่นก็หมายความว่าคุณแม่จะต้องเอาลูกเข้าเต้าหรือปั๊มนมไปแล้วสักระยะเวลาหนึ่งนมแม่ส่วนหน้าและนมแม่ส่วนหลังไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องเอาลูกเข้าเต้าหรือปั๊มไปนานกี่นาทีนมแม่ส่วนหลังถึงจะค่อยออกมาแต่ที่แน่ๆคุณแม่ต้องเอาลูกเข้าเต้าหรือปั๊มนมไปแล้วสักระยะเวลาหนึ่งซึ่งต้องใช้ระยะเวลาที่นานพออาจจะอยู่ที่ประมาณ20นาทีถึง30นาทีขึ้นไป เพื่อให้นมแม่ส่วนหลังไหลออกมานั่นเองค่ะแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าลูกของคุณแม่ได้รับนมส่วนหลังที่เพียงพอที่จะช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวให้แก่ลูกน้อยนั่นก็คือพิจารณาจากลักษณะอุจจาระนั่นเองค่ะลักษณะอุจจาระของเด็กที่ได้รับนมส่วนหลังที่เพียงพอดูจากลักษณะอึจะต้องเป็นสีเหลืองทองข้นและมีลักษณะคล้ายกับเม็ดมะเขือนั่นเองค่ะ ซึ่งสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะนมแม่แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันได้แก่นมแม่ส่วนหน้าและนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหน้าจะมีลักษณะเป็นสีใสจะผลิตออกมาก่อนนมแม่ส่วนหน้าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเหมาะสำหรับเด็กที่มีปัญหาท้องผูก นมแม่ส่วนหลังซึ่งนมแม่ส่วนหลังนี้เองเป็นตัวชูโรงในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวลูกซึ่งนมแม่ส่วนหลังนี้จะมีลักษณะสีขาวข้นนมแม่ส่วนหลังจะผลิตหลังจากที่นมแม่ส่วนหน้าหลั่งออกมาแล้วสักระยะเวลาหนึ่งโดยส่วนใหญ่จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรหากคุณแม่เอาลูกเข้าเต้าหรือปั๊มนมควรจะใช้ระยะเวลาในการเอาเข้าเต้าหรือปั๊มนมอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีต่อข้างเพื่อทำให้นมแม่ส่วนหลังไหลออกมานั่นเองค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็ไม่ต้องนอยอีกต่อไปแล้วนะคะ อยากให้ลูกน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น อยากให้ลูกจ้ำม่ำนะคะ เพียงแต่คุณแม่นะคะ ต้องหมั่นเอาลูกเข้าเต้าทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ให้ลูกดูเต้านานนะคะ ข้างละประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เพื่อที่ให้ลูกนะคะ ได้รับนมส่วนท้ายในปริมาณที่มากพอ ซึ่งจะช่วยให้น้ำหนักตัวของลูกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนคุณแม่คนไหนนะคะ ที่ปั๊มนมนะคะ ก็พยายามปั๊มให้ได้ทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ พยายามอย่าทิ้งเต้านาน เพราะว่าจะทำให้นมใสแล้วก็นมที่ปั๊มออกมาก็จะเป็นนมส่วนต้นซะมากนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ช่วยเพิ่มในเรื่องของน้ำหนักตัวเพราะถ้าหากปั๊มนมทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ นมส่วนหลังจะขยับมาด้านหน้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ